Everyone, how are you today? สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกๆคนเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เรียนอยู่ที่บ้านเรียนแบบ on hand แล้วก็ on demand นะคะ ก็คือเรามารับใบงานไปทำใช่ไหมอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างบอกคุณครูได้นะคะ คุณครูก็อยากรู้ว่านักเรียนสบายดีไหม มีอะไรเครียดเรื่องอะไรหรือเปล่า ก็เขียนเข้ามาในใบงานได้เลยนะคะ ถึงสถานการณ์จะเป็นแบบนี้นะคะนะคะ แต่เราก็ยังมีการเรียนการสอนแบบ on demand อ่ะให้นักเรียนได้ดูคลิปได้เจอคุณครูนะคะ ได้เห็นคุณครูสอนนักเรียนเหมือนเดิมนะคะ เราก็ไม่ทิ้งการเรียนเนาะ เพราะว่าการเรียนเป็นสิ่งสำคัญนั่นเอง ก็อยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ อยู่บ้านแบบมีความรู้นั่นเองอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องของอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะอ่ะในเรื่องของ daily routine นั่นเองอ่าจำไว้ก่อนนะว่า daily routine แปลว่าอะไร เดี๋ยวคุณครูยังไม่บอกนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร ให้นักเรียนคิดก่อนคิดก่อน แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนเนี่ย คุณครูมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยได้มาร่วมสนุกกันนะคะ ไม่อยากให้นักเรียนเนี่ยมีอารมณ์หรือความเครียดนะคะ ก็อยากจะผ่อนคลายนักเรียนบ้างนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเดี๋ยวนะคะออกท่าทางออกทำมือเออเขาเรียกว่าเต้นไปกับคุณครูนะคะ คุณครูก็เต้นไปด้วยกับเราเนี่ยแหละ เต้นไปกับคุณครูประกอบเพลงนะคะ เดี๋ยวเป็นเพลงอะไรไปดูกันเลย
Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around. Good morning, clap your hands, stamp your feet and spin around. สวัสดียามเช้า พวกเรามาปรบมือ กระทืบเท้าหนึ่งสองสามแล้วหมุนไปรอบตัว Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around. Good afternoon, wash your hands, shake your head and spin around. สวัสดียามบ่าย เด็กๆไปล้างมือผงกหัว one two three แล้วหมุนไปรอบตัว Good evening, take your bag, wave your hands and go back home. Good evening, take your bag, wave your hands and go back home. สวัสดีตอนเย็น เราหยิบกระเป๋าขึ้นมา จากนั้นเราโบกมือลา แล้วกลับบ้านของเรา Good night, drink your milk, brush your teeth and close your eyes. Good night, drink Your milk, brush your teeth and close your eyes. ราตรีสวัสดิ์ทุกคน เด็กดีดื่มนมก่อนนอน แปรงฟันตามแม่สอน จะนอนแล้วเราหลับตา
อ่าเต้นเสร็จแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย เป็นยังไงบ้าง เพลงสนุกไหม มีความกระฉับกระเฉงไหมอ่าใครที่เฉื่อยนะคะ ต้อง active ตัวเองแล้วนะ ไม่งั้นเนี่ยจะกลายเป็นคนที่เฉื่อยนะคะ เพลงนี้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย แล้ววันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย นักเรียนคิดออกไหม คิดออกไหมคิดออกไหม คิดออกไหม Daily routine คิดออกไหมเอ่ยอ่าถ้าคิดไม่ออกนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะบอกนะ วันนี้เฉลยนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องกิจวัตรประจำวันนั่นเอง กิจวัตรประจำวันคืออะไร คือกิจกรรมที่เราทำทุกๆวัน ทำซ้ำๆกันทุกๆวันนะคะ กลายเป็นกิจวัตรประจำวันนั่นเองอ่ะในแต่ละวันเนี่ยเรามีกิจกรรมที่หลากหลายใช่ไหมคะ แต่ก็มีกิจกรรมที่เราทำทุกวันเหมือนกันนะ กิจกรรมที่เราทำทุกวันมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ตื่นนอน ตื่นนอนนักเรียนทุกคนต้องตื่นนอนอยู่แล้ว ใครไม่ตื่นนอนบ้าง เป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะ จะต้องตื่นนอนนะคะอ่ะกิจกรรมที่สอง กิจกรรมอะไรเอ่ย กิจกรรมอะไรเอ่ยอ่ะรับประทานอาหาร ใครไม่รับประทานอาหารเนี่ย ก็จะอะไร ซูบผอมนะคะ กลายเป็นคนเป็นกระดูกไปเลยนะ ไม่มีหนัง ไม่มีเนื้อเลยนะอ่ะเพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะคะ ทำไมเราถึงต้องเรียนรู้ไหม เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยเรามีกิจกรรมใช่ไหม ก็จะมีชื่อเรียกหรือคำศัพท์เฉพาะนะคะ ที่เราใช้กันอ่ะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ใช้สนทนานะ ใช้สนทนากับเพื่อนๆ หรือชาวต่างชาตินั่นเอง เพราะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ การสนทนาภาษาอังกฤษก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันอ่ะจะได้บอกเขาได้ว่าวันนี้ฉันทำอะไรมาบ้าง หรือว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรมาบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปดูคำแรกกันเลยนะคะ พร้อมไหมเอ่ย พร้อมคำแรกนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะอ่านออกเสียง แล้วก็สะกดนะคะ ให้นักเรียนอ่านออกเสียงแล้วก็สะกดไปกับคุณครูนะคะ แล้วก็จะมีคำแปลให้นักเรียนด้วย หรือความหมายให้กับนักเรียนนะคะอ่ะไปดูคำแรกกันเลย Daily routine daily routine อ่ะเรามาสะกดคำว่า daily ก่อนนะคะ daily D A I L Y daily D A I L Y daily routine R O U T I N E routine R O U T I N E routine แปลว่าอะไรเอ่ยคำนี้ daily routine daily routine repeat after me daily routine แปลว่าอะไรเอ่ย กิจวัตรประจำวันนั่นเอง กิจวัตรประจำวันก็คือกิจกรรม กิจกรรมประจำวันนั่นเองอ่ะคำต่อไปกันเลยนะคะ next อ่ะ อ่ากิจกรรมอะไรเนี่ย ตื่นนอน อ่ะ get up get up repeat after me get up everyone repeat after me and spell with me อ่านักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ แล้วก็สะกดตามคุณครูด้วยนะคะ G E T G E T get up U P up U P up U P get up get up get up แปลว่าอะไรเอ่ย ตื่นนอนนั่นเองอ่ะใครไม่ตื่นนอนบ้างเป็นไปไม่ได้นะคะ ใครตื่นนอนจะเวลาไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าก็ต้องตื่นนอนใช่ไหมอ่ะ get up ถ้าเกิดว่าอยากบอกว่าฉันตื่นนอนแล้วนะ ก็บอกว่า I get up I get up อ่าก็เติมตัว I ข้างหน้าเข้าไปนะคะ next คำต่อไปเลยนะ Have breakfast have breakfast อ่ารูปอะไรเอ่ยเนี่ย เขารับประทานอาหารเช้านั่นเองนะคะ have breakfast อ่ารับประทานอาหารเช้า spell นะคะ สะกดนะ H A V E have H A V E have breakfast B R E A K B R E A K fast F A S T F A S T อ่ารับประทานอาหารเช้า นักเรียนรู้ไหมคะว่าอาหารเช้าเนี่ยมีประโยชน์ต่อสมองมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมรับประทานอาหารเช้านะคะ เป็นสิ่งสำคัญที่ร่างกายเนี่ยจะเอาไปใช้อ่าสมองเนี่ยต้องได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นั่นเองอ่า next คำต่อไปเลยนะคะ Go to school go to school แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ ช่วงนี้นักเรียนก็ไม่ได้มาโรงเรียนใช่ไหม แต่ว่าช่วงก่อนหรือว่าเอ่อภายภาคหน้าเนี่ยอนาคตนักเรียนต้องได้มาแน่นอนนะคะ ถ้าได้รับวัคซีนกันแล้วนะอ่ะนักเรียนก็ต้องได้มาโรงเรียนเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว เราจะได้ไปโรงเรียนวันอะไรบ้าง วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะคะ เสาร์อาทิตย์ใครมาโรงเรียนบ้างเอ่ย ไม่มีใช่ไหม แต่คนที่มาโรงเรียนก็คือคุณครูนั่นเองอ่ะเราก็จะใช้คำว่า go to school go to school เดี๋ยว spell นะคะ spell G O go to T O school S C H O O L school แปลว่าอะไรเอ่ย school แปลว่าโรงเรียนนั่นเองนะ ใครคิดถึงโรงเรียนบ้างยกมือขึ้น ส่วนคุณครูก็คิดถึงนักเรียนนะคะ อ่า เดี๋ยว next คำต่อไปเลยนะ อ่ะ Water the plant, water the plant, water the plants อ่ะดูซิว่าเด็กชายคนนี้เขาทำอะไร เขากำลังรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะรดน้ำต้นไม้อ่ะเดี๋ยว spell นะคะ W A T E R water the T H E plants P L A N T S plant P L A N T S plant ที่แปลว่าพืชนะคะ ทำไมถึงต้องเติม s นะคะ เพราะว่าเห็นไหมเขามีหลายต้นใช่ไหมคะ มีต้นหนึ่งก็มีหลายใบนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเติม s ให้เขาด้วยนะ ไม่ใช่เอกพจน์นะคะ เอกพจน์นี่ไม่ต้องเติม s เอกพจน์คืออะไร สิ่งเดียวนั่นเอง อ่า แปลว่าอะไรเอ่ยคำนี้ รดน้ำต้นไม้นะคะ อ่าคำต่อไปเลยนะคะ next อ่า everyone repeat after me นะคะ นักเรียนออกเสียงตามคุณครูนะ Have lunch, have lunch, have lunch อ่า spell H A V E H A V E have lunch L U N C H L U N C H แปลว่าอะไรเอ่ย นี่เขากำลังถือถาดอะไรเอ่ย รับประทานอาหารกลางวัน รับประทานอาหารกลางวัน ก็ต้องรับประทานอาหารกลางวันกันด้วยนะ เรียนเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงนะคะ จะได้มีแรงออกไปเล่นแล้วก็เรียนนะคะ อ่า next คำต่อไปเลยนะ อ่าคำสุดท้ายนะคะ the last นะคะ Feed the dog, feed the dog แปลว่าอะไรเอ่ย ให้อาหารสุนัขนั่นเอง อ่า the spell นะคะ F E E D the T H E dog D O G feed the dog, feed the dog แปลว่าอะไรเอ่ย ให้อาหารสุนัข ถ้าใครที่ไม่ได้เลี้ยงสุนัขนะคะ เลี้ยงแมวอย่างนี้เราก็เปลี่ยนคำว่า dog เป็น cat ก็เป็น feed the cat cat สะกดว่ายังไงนะ spell ว่ายังไงนะ C A T ใช่ไหมคะ cat ถ้าใครเลี้ยงหลายตัวหรือให้หลายตัวเนี่ย ก็เติม s ให้เขาด้วยนะคะ อย่างเช่น คนนี้ใช่ไหม เขาให้อะไร ให้สุนัขแค่ตัวเดียวใช่ไหม เขาก็ไม่ต้องเติม s อ่า ให้อาหารสุนัขนั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราไปดูใบงานที่คุณครูให้ดีกว่า อ่ะ ให้นักเรียนดูใบงานนะ ให้นักเรียนเขียนความหมายของคำศัพท์แต่ละข้อ และออกเสียงให้ผู้ปกครองฟัง แสดงว่านักเรียนจะต้องเขียนความหมาย แต่ละข้อมีกี่ข้อเอ่ยลูก มี หก ข้อนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนความหมายให้คุณครู หก ข้อ และนักเรียนจะต้องออกเสียงอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษให้ผู้ปกครองฟัง เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีลายเซ็นผู้ปกครองนะ มีช่องลายเซ็นผู้ปกครอง และมีช่องให้คะแนนจากผู้ปกครองนะคะ ก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือคุณตาคุณยายนะคะ ให้เขาเนี่ยดูวิดีโอกับเรา แล้วก็ให้หนูเนี่ยออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ให้กับผู้ปกครองฟัง แล้วให้ผู้ปกครองเนี่ยเซ็นรับรองมาว่าเราออกเสียงแล้วเรียบร้อยนะ อย่าลืมทำงานนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ดูคลิปวิดีโอของคุณครูนะคะ ถ้ามีโอกาสเราก็คงจะได้มาเรียนด้วยกันในห้องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ Goodbye, see you again, my student.